สวัสดีครับพบกับนับ19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ใครที่กำลังอยากได้รถครอบครัวขนาดเล็กๆไปกันได้7คนที่มีความคุ้มค่าประหยัดแล้วก็วันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆเลยนะฮะวันนี้เรามีคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลย 2018 Honda BRV ตัว Top 1.5 SV ไมล์ 120,000 กิโลเมตร Honda BRV นะฮะรถครอบครัวขนาดเล็ก 7 ที่นั่งจากค่าย Honda ฮะคุ้มค่าน่าใช้ประหยัดกว้างจุสัมภาระได้เยอะเป็นรถที่คันเดียวใช้งานได้หลากหลายเลยวันนี้เรามีรถบ้านมือเดียวมาให้ดูอีกแล้วนะฮะกับคันนี้เลย 2018 Honda BRV ตัว Top 1.5 SV ใหม่ 120,000 กิโลเมตรโมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 120,000 กิโลเมตรรับประกันสกุลเต็มราคาแต่ก็ตามอายุ 5 ปีเพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเคลมสีทำสีมาบ้างเป็นบางชิ้นตอนที่เข้ามาก็มีริ้วมีรอยบ้างพอสมควรนะฮะบางชิ้นรอยไม่เยอะขออนุญาตขัดให้นะครับบางชิ้นรอยเยอะเราทำให้แล้วเรียบร้อยวันนี้เก็บสีมาเรียบร้อยสวยงามเลยมาดูพร้อมกันเลยนะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะโคมไฟหน้านะฮะก็เป็นโปรเจคเตอร์นะฮะก็จัดว่ายังสวยใสใช้ได้อันนี้ขัดขึ้นมาแล้วนะฮะตอนเข้ามาหมองๆนิดหน่อยนะครับอันนี้ขัดขึ้นมาแล้วก็โอเคพอใช้ได้มีไฟตัดหมอกให้ในตัวตามสเปคตัว Top นะฮะไฟตัดหมอกเรียบร้อยไฟหน้ายังสวยดูดีนะครับสีสันเท่าที่จำได้ฝาโปร่งมีเก็บให้นะฮะตอนเข้ามารอยขนแมวสะเก็ดหินกระจัดกระจายหลายจุดมาด้วยสีเทาดำเมทัลลิกตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เคาะไปก็ยังบางใสใช้ได้นะฮะ กันชน รู้สึกจะขัด ทำขออภัยกันชนก็ทำให้นะฮะเพราะว่าตอนเข้ามาสะเก็ดหินขนแมวกระจัดกระจายหลายจุดนะทำให้เรียบร้อยเลย ภาพรวมแถบขวาบางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัดจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่วันนี้ทำออกมาแล้วก็สวยเนียนใสตลอดทั้งแถบใช้ได้เคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะ มีกาบพลาสติกตามสเปคตัว Top เลยด้านล่างเป็นคิ้วโครเมียมก็ยังสวยดูดีกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับรุ่นนี้ได้ Smart Entry ด้วยนะเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยหลังคารุ่นนี้จะมีตัวยึด rack หลังคามาให้ในตัวเลยเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวนะครับไว้ขนของได้หลังคานี่ไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวโดยรวมก็ใช้ได้ยังถือว่าดูดี นะครับเข้าไปก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานล้อกันต่อเลยนะครับรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกล้อหน้านะครับเนื้อแม็กที่เห็นนี้ก็สเปคเดิมลายเดิมโรงงานหน้าเงาร่องสีเทานะครับแม็กหน้าขวาก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงส่วนยางเป็นยางที่เจ้าของเดิมให้มานะครับเป็น Firestone เบอร์อะไร 205 55 R16 นะปี 2020 ก็กลางๆนะฮะพอใช้ได้ดอกยังเหลือพอสมควรได้อีกสัก2 ปีนะครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะครับล้อหลังเป็นดัมเบรกนะครับเนื้อแม็กด้านหลังก็ใช้ได้นะฮะหน้าเงาร่องสีเทานะโดยรวมก็ถือว่ายังดูดีไม่มีถลอกอะไรมากมายยาง Firestone ปี 2020 นะสภาพยางก็กลางๆพอใช้ได้นะครับดอกก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะยังพอเหลืออยู่ได้อีกสัก2 ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ โครงสร้างกันต่อนะสะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ ครบ ซอกประตูด้านในนะสวยๆแห้งๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในเดิมๆตัวอักษรคมๆหัวน็อตด้านในเดิมๆสติกเกอร์เนียนๆไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรนะเสาหน้าขวานะฮะเม็ดอาร์คอึ๊บโอ้โหเหนียวมาก เหนียวจริงๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะอยู่ครบตลอดทั้งแนวซอกในประตูก็แห้งๆเดิมๆใสๆนะครับมาต่อด้านหลังกันเลยนะ ด้านหลังก็มาในสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูน่ารักน่ารักนะครับไฟท้ายขวาเรียบร้อยสวยงามใช้ได้ ไฟท้ายซ้ายล่ะเป็นไง ก็เรียบร้อยใช้ได้นะกันชน มีเก็บให้นะฮะตอนเข้ามามีถลอกหลายจุดนะด้านหลังเซ็นเซอร์2จุดชายล่างพลาสติกสีเทายังดูดี ฝาท้ายก็ใช้ได้นะเรียบร้อยโอเคนะครับกระจกเดิมของ Honda นะรุ่นนี้เก็บล้อไหล่เหมือนกระบะอามุดกันนิดนึงว่ายังอยู่ปะ ล้อไหล่ยังอยู่ดีครับ ช่วงล่างนะฮะแชสซีก็เรียบร้อยไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ ฝาท้ายเปิดมาแล้วปั๊บ ด้านหลังแห้งสนิทฮะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คสวยงามด้านบนฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเลยน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดแห้งๆเดิมๆฝากระโปรงท้ายเดิมๆเลยแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงแนวเลยนะครับ ด้านหลังก็มีช่องเก็บแม่แรงให้นะ อุปกรณ์มีให้ครบครัน แถบนี้บางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัดนะฮะโดยรวมก็ทำออกมาแล้วสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบใช้ได้นะครับคิ้วโครเมียมสวยๆมือจับโครเมียมสวยๆฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวล้อแม็กหน้าซ้ายก็ใช้ได้นะมีถลอกเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดนะครับที่เหลือ 90% ยังดูดียางก็เป็นของ Firestone ปี 2020 ดอกพอใช้ได้นะกลางๆนะก็ยังพอเหลืออยู่นะ2 ปีน่าจะได้สบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรล้อแม็กหลังก็ใช้ได้เรียกว่า4วงนี่สภาพใกล้เคียงกันหมดนะฮะก็ไม่ได้มีถลอกอะไรรุนแรงมากมายโดยรวมก็สวย Firestone ปี 2020 ดอกก็พอใช้ได้นะยังพอเหลืออยู่ไปตามนี้ได้เลยนะครับโครงสร้างกันต่อสะโพกหลังซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูน็อตเดิมตัวเลขคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าเลขเครื่อง L15Z16600130 ตัวถัง MRHDG ลงท้ายด้วย P100098 เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบนะซอกในประตูก็สวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักอะไรนะครับภาษีต่อแล้วหมดเมื่อไหร่ตุลาปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยนะกระจกเดิมของ Honda เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้ก็เป็นเครื่องเบนซิน 1,500 ซีซีนะครับ117 แรงม้าเติมได้ถึง E85 เลยอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 15 โลลิตรนะฮะเป็นเกียร์ CVT บล็อกเดียวกับพวก Jazz City นี่แหละนะอ่ะไมล์ 120,000 โลแท้ๆไม่เคยติดแก๊สนะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะซอกในขวารูกลมคมกริบตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับนะแก้มขวาเดิมๆน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทนะฮะซับในก็เดิมๆหมดเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมรูคมแชสซีมองลงไปแห้งๆนะฮะเบรก ABS มีเหมือนเดิมคันหน้ารุ่นนี้เป็นสีเทามีพลาสติกบังเบาๆแต่ก็เดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ลูกเล็กน่ารักเชียวปีอะไรครับเนี่ยปี 63เหรอโอ้โหนานมากเดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะน็อตฝั่งซ้ายเดิมหมดตัวอักษรคมๆรูกลมคมกริบฝากระโปรงก็ได้น็อตเดิมนะไม่เคยถอดไม่เคยขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามอยู่ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะกันร้อนยังดูดีสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะอยู่ครบทุกแผ่นรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลขเครื่องพอมองเห็นอยู่ L15Z1 6600130 นะ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลย ก็เป็นตัว Top เพราะฉะนั้นก็จะได้เบาะหนังแท้ เนื้อเดิมลายเดิมจากโรงงานเลยที่เห็นนี่ก็ของเดิมโรงงานหมดนะฮะก็ฟอกขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้นะไมล์120,000สภาพมันก็จะประมาณนี้แหละมีเหี่ยวมีย่นมีถลอกบ้างเบาๆแต่ดูแล้วก็เล็กน้อยนะปล่อยตามธรรมชาติได้เลยส่วนแผงรุ่นนี้จะเป็นหนังนิดนึงตรงที่เท้าแขนที่เหลือก็จะเป็นพลาสติกล้วนของเดิมจากโรงงานเจ้าของเดิมให้มาก็พอใช้ได้นะฮะก็ยังถือว่าโอเคมีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานฟิล์มได้ลามิน่านะขอบคุณเจ้าของเดิมมากยังดูดีนะครับ ฟิล์มหลังก็พอได้นะครับลามิน่านะฮะโอเคพอใช้ได้มีรอยเบาๆแผงประตูโอเคนะเรียบร้อยดี ห้องโดยสารก็จัดว่ากว้างนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนั่งกันได้7คนเบาะด้านหลังก็โอเคใช้ได้นะฮะเป็นหนังแท้เนื้อเดิมโรงงาน มีถลอกบ้างเบาๆนะตามประสารถครอบครัวแต่โดยรวม 90% ฟอกขึ้นมาแล้วผมว่าก็ยังดูดีนะครับจัดว่าดูดีมีแอร์เพดานปรับความแรงได้เองด้วยนะครับตัวเบาะก็พับคล้ายๆรถ PPV นะฮะก็คือพับตบเด้งปีนขึ้นปีนลงเข้าออกก็สะดวกสบายเบาะด้านหลังก็ดูดีหน่อยนะ มีที่วางแก้วน้ำให้ซ้ายขวาตัวเบาะที่หย่อนแข้งหย่อนขาผมว่านั่งสบายนะครับ แผงท้ายรุ่นนี้มันจะเป็นสักหลาดนะครับมันจะไม่ใช่พลาสติกโดยรวมก็พอได้นะฮะมีริ้วมีรอยจากการขนของเล็กน้อยนะครับงานพลาสติกมีริ้วมีรอยจากการขนของเล็กน้อยก็ตามสไตล์รถครอบครัวมีกันบ้างพวกริ้วรอยเนาะตัวเบาะด้านหลังปรับเอนได้พอสมควรเลย นี่นะฮะแยก 50-50 แบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะนั่งกัน อยากจะขนของกันเยอะหน่อยก็ไปกันสัก5คนนะแล้วก็พับเบาะมันอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาปั๊บแล้วก็มาเกี่ยวกับแถวกลางเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นที่ด้านหลังให้เยอะกว่าเดิมมากๆเลยในกรณีที่นั่งกันไม่เต็มนะครับมีถาดรองจากเจ้าของเดิมให้มาพรมพื้นยังสวยดูดีนะประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วก็ใช้ได้นะครับโอเคยังดูดีนะฟิล์มลามิน่านะก็ยังดูดีเบาะกลางก็โอเคฝั่งนี้เรียบร้อยหน่อยนะฮะใช้ได้แล้วก็พับแยก 60-40 ตบปีนเด้งปีนขึ้นปีนลงอย่างนี้นะครับประตูหน้าซ้ายนะฮะก็เปิดมาแล้วก็ใช้ได้นะฮะภายในก็สภาพพอๆกันหมดไมล์120,000ก็ประมาณนี้แหละฟิล์มลามิน่าก็ยังดูดี เบาะหน้าซ้ายก็ของเดิมโรงงานหมดนะฮะฟอกขึ้นมาก็พอใช้ได้มีเหี่ยวมีย่นตามขอบนิดหน่อยตามธรรมชาตินะ เดี๋ยวไปลองขับกันไปกุญแจเป็นแบบนี้ นะเป็น push start กุญแจสำรองมีให้เหมือนเดิม สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์128,000โลนะครับแอร์เป็นดิจิตอลปรับความแรงได้7ระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะมีแอร์ auto ให้ด้วยโอเคเยี่ยมไปเลยนะปรับทิศตรงทิศทางได้อ๋อ2ทิศทางนะ โอเคคอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้มันจะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆนะโดยรวมก็ยังสวยเนียนใช้ได้แอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก ABS นะ หน้าจอระบบสัมผัส นะมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ นะแล้วก็มี USB AUX HDMI ครบเลยนะมีบลูทูธต่อโทรศัพท์ได้มีกล้องหลังให้ในตัวพร้อมเส้นกะระยะ ด้านล่างเจ้าของเดิมให้มาก็ติดตัว USB เพิ่มมาให้เราขอบคุณมากกับตัวปลั๊กไฟ power outlet เขาติดเพิ่มมาให้เราขอบคุณมากนะฮะปกติไม่มีนะไอ้2ตัวนี้จะมีแค่รูเดียวอันนี้ให้มาก็ขอบคุณมาก ร่องวางแก้วน้ำตรงกลางเหมือนเดิมนะหัวเกียร์ถลอกเบาๆนิดหน่อยอ่ะคันเกียร์คอนโซลเกียร์ด้านล่างยังดูดี นะเป็นเกียร์ CVT ก็ใช้งานไม่ยากเบรกมือตามมาตรฐานรถเก๋ง ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำอีกหนึ่ง พวงมาลัยรุ่นนี้ไม่มี Cruise Control <coughs> จะมี Multi Function ให้อย่างเดียวเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้โลโก้ยังสวยนะวัสดุยังสวยเนื้อพวงมาลัยก็ยังสวยดูดีไม่ถลอกอะไรรุนแรง พวงมาลัยปรับได้ ขึ้นลง2ทิศทางนะขึ้นกับลง กระจกไฟฟ้า4บานคนขับได้ออโต้1บานเซ็นทรัลล็อกมีให้กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า มีโหมดอะไรเนี่ยควบคุมการทรงตัว กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกด้านบนไฟมีด้านหน้า1ดวง ตรงกลางอีก1ดวงที่บังแดดเป็นสีดำมีกระจกแต่งหน้าให้2ฝั่งเลยเพดานรุ่นนี้เป็นสีดำนะครับโดยรวมก็ถือว่ายังดูดียังสวยใช้ได้นะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างมีอะไรให้เรา สำเนารถมีแฟ้มคู่มือก็ มีคู่มือใช้งานให้ สมุดเช็คระยะมีให้โอเค เยี่ยมไปเลย คันนี้รถมือเดียวฮะผู้หญิงขับสงวนนามก่อนออกรถกันยายนปี 61 ก็คือปี 2018 นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ L15Z1 6600-30 เป็นสีเทา Modern Steel Metallic นะเป็นตัว Top SV นะครับเลขตัวถัง MRHDG ลงท้ายด้วย P100098 นะครับเรื่องการเช็คระยะนะฮะก็ ถือว่าดูแลรถดีนะครับเข้าเช็คศูนย์เรื่อยๆนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ล่าสุดนะเพราะเดี๋ยวนี้เขาจะออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วอันนี้ใหม่แท้แน่นอน 120,000 โล สำเนารถมือเดียวครับผู้หญิงขับผ่อนกับธนชาตินะ โมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆจดทะเบียนตุลา 2018 ป้ายกรุงเทพสีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง MRHDG ลงท้ายด้วย P100098 เครื่องยนต์ L15Z1 6600130 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 117 แรงม้าไปลองขับกันถอยไปก่อนก็มีกล้องหลังให้ในตัวตามสเปคตัว Top SV นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยเครื่อง 1,500 ก็เป็นบล็อกเดียวกับพวก Honda Jazz Honda City นะครับเรื่องความประหยัดนี่แน่นอนแต่ยังถือว่าพุ่งใช้ได้นะครับ ออกตัวไปถือว่าพุ่งไม่อืดเลยเบรกก็ยังดีเยี่ยมช่วงล่างก็ยังแน่นนะครับเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายห้องโดยสารกว้างนั่งกันได้7คนไปกันแบบคุ้มๆเลยพวงมาลัยโอเคฮะกำลังดีเลยไม่หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป กระชับจับแล้วมั่นใจนะครับ อ่ะวงเลี้ยวกันหน่อยนะครับ มาดูความคล่องตัวของ BRV นะฮะทรงรถอาจจะยาวกว่าเก๋งซิตี้หรือแจ๊สเล็กน้อยนะแต่ว่าแชสซีนี่ตัวเดียวกัน กลับรถไปแล้ว แคบใช้ได้ครับทีเดียวผ่านเหลือๆเลยเรียกว่าความคล่องตัวยังสุดยอดด้วย เนี่ยสบายๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุ้มจริงๆใช้งานได้หลากหลายใช้ส่วนตัวใช้ขนของใช้ท่องเที่ยวได้หมดเลยและเป็นบล็อกเครื่องยอดนิยม 1,500 ที่ค่อนข้างเสถียรใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวไปดูราคากันBRV นะตัวนี้ได้ปี 2018 ได้ตัว Top 1.5 SV เลยได้รถบ้านมือแรกมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 120,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคือเต็มราคาครับวันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆเลยนะฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 419,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 399,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหราคานี้นี่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะถูกกว่าแจ๊สอีกนะเนี่ยนั่งกันได้7คนคุ้มๆแบบนี้นะฮะราคานี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า179รายการให้นานสูงสุด1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยสวยๆคุ้มๆนะฮะ ไปกันได้ 7 ที่นั่งเลยได้ตัว Top ด้วยนะฮะก็อย่าช้าใครสนใจอะไรมาได้ด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.